สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านครับ มื้อนี้ เรามาเบิ่งกันหาอยู่หากินครับยกสะดุ้งยกยอผ่านแหแหละครับ พี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศ บ้านเฮาหาอยู่หากินครับ งมอยู่ครับ หาอยู่หากินครับ นะครับยกสะดุ้งเมื่อยหลายจนนั่งครับพี่น้อง <laughs> มาครับผู้ชายก็ยกได้ครับสะดุ้งมายกแต่ผู้หญิงนี่ นี่ครับ อืมบรรยากาศครับ โอ้นครับอีกกลุ่มหนึ่งครับ นู่นครับ หนาวครับจนได้ดังไฟ ครับช่วงนี้หน้าหนาวเลยครับพี่น้อง หนาวได้ดังไฟเลย นี่ครับบรรยากาศบ้านเฮา
ถูกบ่
ได้กันมากันมาปิ้งกินซุ่มกันแล้วครับพี่น้องตำบักหุ่งซุ่มเซี่ยวครับ
ถูกไปอยู่นี่บ่ แหกบ้านอยู่ไสวะ แหมีมีบ่อยู่นี่
นี่ครับ
ไล่ปลาดุกไปจักเศร้าตัวกันนะ
อืม <laughs> น้ำก็ท่วมหัวพี่น้อง
เบิ่งเด้อท่านผู้ชมเอ้ย
<laughs> เออครับโอ้หนาวมันก็บ่ท้อครับพี่น้องโอ้
<laughs>
นี่ครับ
นี่หนานบอกออกไปบ่อน
บรรยากาศบ้านเฮา อยู่หากินครับ
เออ
คลิปแบบกดไลค์กดแชร์
เลือก พูดอะโอ้โห
กำลังใจผมจะทำคลิปต่อๆไปนำครับพี่น้อง
โอ้บ่ต้องห่วงปลาขาวนะ
ครับ
พูดอะ
อยู่หากิน
ดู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 
ครับ สะดุ้งครับพี่น้อง เอาหน่อยครับ
มึงเออพี่น้องเอ้ย เอากันเอา เย็นน้ำจ้อยจ้อย
<laughs> หนาวครับผมดังไฟแล้วฟังนั่น
หนาวไรหนาวไร
อยู่หากินบ้านเฮายกว่ายกสะดุ้งนะครับ
ทางปุ่นเขาเจ้าแตกไอ้เหี้ยอยู่เขาเจ้าได้ป่าบ่อน
สงสัย เดี๋ยวพาไปเบิ่งฟังพุ่นน้ำครับพี่น้อง ครับบรรยากาศยกสะดุ้ง <laughs> บ้านเฮาครับ น้ำก็เริ่มน้อยครับหนาวบางคนก็ย่ำฮอดรถพุ่นแล้วครับ อืมครับ
แห้งหลาย
นี่ครับฟังนั้น
โอ้เจ็บเอวได้บัดนี้
มันก็ยกอยู่พุ่น
เจ็บเอวอยู่ไส เฮ้ยก้มตัว
อืมครับ
ยกตัว
ยังถือเฮาบ่ <laughs> อยู่หากินแบบบ้านเฮาแหละครับ นั่งงมทั้งสอนครับพี่น้องเขิงครับนั่นเอื้อนเขิง โอ้นะครับ
ได้มันได้อยู่วันนี้
เป็นถือปลาขาวหน่อยแล้ว
คือไม่ปลดเหรอฮะ
ยกครับ
ไม่มี
ไม่มีเลย
รถก็บ่มีแผลด
หนองธรรมชาติครับ
ไปโลดเลาะทั้งนากระดุมเชือกมือไผตัก
อันนั้นนี่พ่อแม่พี่น้องยกปลากันนางกันเด้อครับ
ตัดด่างครับ
แต่เสียว่าจะเจ้าจะว่า ยังนกกะยำ
หุ่นครับโอ้ย
แม่แท้ย่ายอ้วนเสือสีแดงๆหันมาละหาต่อนะครับ
<laughs> ครับ <laughs>
เอ๊ะ ขอหัวเด้
เอาลุ้นกันครับมีบ่
ไม่มีค่ะ
มีครับ
โอ้ยใจจะไป
หวยธรรมชาติเขาก็สิเป็นไปแล้วบ่ได้ลงบัตรก็สิบ่ใครมีปลาแน่
ปลาอีหยังมันแวดแวดแวดอยู่ใน
อ่า พอได้อยู่ได้กินครับ
ในถุงสัตว์ ลุกง่ายแล้วบ่ จังว่า
สอนกับสอนครับพี่น้อง
ตายน้ำไข่ตันนี่
<laughs>
เลย
ยายจะไปยืนบังมันมันบ่หายเจ้าเด้อ
เด้สุมิตรมันก็กลายไปได้รอกระดุงอีตุ้ยกล้องอีตุ้ยยืนหั่นน่ะเออ
มันเนาะ ชักเนาะ ไม่ได้ยา โอ้กระดุมเคยขาดไปย่ำ
ไอ้แถมย่องแม่นเขากระลุกกันกับ โอ้
อ๋อรุ่นครับ
เขาแท้ๆ
ช่วยเหลือบ่ได้เด้อเอ้ย
โอ้ยโอ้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 เอายำมานี่ล้อนี่สิเอามาตั้งนี่
นั่นกับบ้านครับ
โอ้ย
โอ้ยขณะนี้ปลาขาวกับปลากินเลือดนะครับ
ปลาขาวกับปลาชิ่งกินนั่นบ่ ยามมันร้อนแทรกแทรกขึ้น
อะไรจะใน
มันหลอน ปลาตัวบักดุยุ่นมันได้ปลาดุกตั้งหลายพุ่นเด้อหั่น
เอาไปเบิดแล้วเด้ ลงไปเบิดเลย
รุ่นยกน้อยครับ
ใส่หอย หอยก็เอาโลด นี่ก็คอกระดาษนี่ตุ้ยก็เบิดละ
งานห้องหากินหาอยู่ครับ อากาศน้ำหวยน้ำห้องนะครับ
เรื่องก็ยังเบิดละตาพ่อ
งาม แดดก็ออกอยู่ครับหน้าหนาวก็ นะครับ
บ่มีแห้งแล้วสันดอก
ว่าอยากไปสอนผู้ดวงคนเป็นพ่อเป็นร่างเป็นพ่อ
โอ้ยก็มีคนละเออนะ
อืม โอ้โหม่วนกันไปนะครับหาอยู่หากินบ้านเฮา พี่น้อง
สิได้ด่าไผเนาะแมงวันคือมาจับ
ลาบจี เออ ซ่อมไหมซ่อมไหม ซ่อมอะไรไว้น่ะ ซ่อมได้
บ่ได้ซ้อมทักมาทักมาแม่โลดไปถามมึงโลดแถวนั่น
เยี่ยมรถมั้ง
เฮ้ยมานี่แม่โลดนะ
นี่ละไม่ได้ ตุ้ยเบิดละ ก็ไปพูดเสร็จ
<laughs>
ไม่ได้ไปแบบ เออขนาดเลาะไป
คนบ่ได้ก็สิขึ้นแล้วพี่น้องโอ้นั่นครับ
น้ำมันบ่เลิกเด้ ไปลงไปทางใต้
อ๋อ
โอ้ยเจ็บแอวเจ็บแอว ไปมองเขาสูบน้ำคึกๆอยู่พุ่นเนาะ
อืม
โป๊กแล้วเขาบอกไป บ่
บ่บกดอก
แต่แต่ขี้ดินไม่ตายแต่ขี้เหงื่อเต็มกองอายะ
เหงื่อหลายแล้วอยู่นี่
บัว เพื่อพักผ่อนสายยาอย่างเดียว
เอายก
แย่งไว้ถ้าเต้นบ่ ไปเลี้ยงห้าเราตัว ปวดด้วย โอ้ขอกินขอ
มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับพี่น้อง คลิปนี้ก็จบส่ำนี้นะครับ
แม่นค่ะ เพื่อนนี่ข่อยบ่กินได้ข่อยว่าข่อยกินปวดเบาหวาน
สวัสดีครับผม หมานบ่หมานบ่ <laughs> ครับ โอ้ถือกอยู่ครับบาทนี่หุ่น ถือกอยู่ถือกอยู่ พี่น้อง